สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Who Guardian Tarot กันอีกแล้วนะคะ เรามาเจอกันใน EP ที่ 15 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อ รักเอยอยู่หนใด รักดีๆมีหรือไม่ ขอบคุณมากๆนะคะ มิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านที่ติดตาม Who Guardian Tarot เราจะมาเป็นผู้พิทักษ์ส่งข่าวสารดีๆนะคะ จากการอ่านไพ่ให้ลูกดวงฟัง เขาสัญญาว่าเขาจะฝึกอ่านให้เก่งขึ้นในทุกๆ EP พยายามพูดให้มาก <laughs> นะจ๊ะที่รักของช่อง Who Guardian Tarot วันนี้เรามาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่ม การ Pick a Deck ของเรานะคะ จะมีตัวเลือกให้ 3 กอง โดยที่การอ่านไพ่เป็นพลังงานโดยรวมตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างช่วยกรุณาคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะจ๊ะ เรารักทุกคนและยินดีรับฟังข้อติชม และยินดีให้เพื่อนๆนำเสนอหัวข้อใหม่ๆกันมาด้วยนะคะ จะได้ช่วยกันเนาะเผื่อใครอยากเล่น Pick a Deck หรือ Pick a Card แบบสนุกๆนะคะ วันนี้เราไม่พูดทำเทคพรึบพรึบตบปาก วันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ ลุย เรามี 3 กองให้เลือกนะคะ วันนี้เรามากันนกฮูกนี่น่ารักมากพวงกุญแจไปเจอมาที่ Mr. DIY ค่ะ จังหวัดไหนมีแล้วนะ หาซื้อได้น่ารักมาก มันมีไฟด้วย ดูสิ <laughs> โอเค อันนี้ตัวเลือกที่ 1 นะคะ นกฮูกสีดำเป็นพวงกุญแจนะ อันนี้ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ เป็นนกฮูกสีน้ำตาลนะจ๊ะพวงกุญแจเนาะ และอันนี้กองที่ 3 เป็นตัวเลือกสีเทานะคะ นกฮูกสีเทาเนาะ อันนี้ตัวเลือกกองที่ 3 โอเค ลุย เรามาเริ่มกันกับตัวเลือกกองที่ 1 กับนกฮูกสีดำนะคะ วางไว้ตรงนี้เนาะ ตุ๊กปุ๊กตุ๊กปุ๊กหนูลูก นั่งสิคะ นั่งลูกนั่ง โอเค เรามาเริ่มกันใน EP ที่ 15 นะคะ รักเอ่ยอยู่หนใด รักดีๆมีหรือไม่ เราใช้ Oracle Card ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ 2 กองเนาะ ขอตัวเลือก 5 ใบ เหมาะสำหรับคนโสดนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีแฟนอยู่แล้ว ไม่แนะนำ แต่ถ้าเล่นสนุกสนุกก็ได้นะคะ ไพ่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไพ่คือการอ่าน ด้วย energy ของ คนเลือกไพ่นะคะ จากกองที่เราตั้งใจทำเนาะ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ช่วย อย่านำไปเป็นประเด็นหรือซีเรียสจนมากจนเกินไปนะคะ หรือซีเรียสมากจนเกินไป พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่วยคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะจ๊ะ To the sea ต้องซูมไหมตัวเอง ซูมซูมหน่อย Round and round ซูมไหม เอ๊ะ ซูมสิ Time to go. Fate the fate คาดว่าจะออกเสียงถูกนะคะ ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงด้วยนะ แต่ชอบ อยากอ่าน Regeneration ก่อนอื่นนะคะ ไม่ว่าคนกองที่หนึ่งจะประสบพบเจอเรื่องราวความรักใดๆมาก็ตาม ยายอยากจะบอกว่า มันผ่านพ้นไปละในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ ที่ไม่ดีนะคะ นับจากนี้นะคะคือการเดินทางเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรักอยู่รอบๆตัวคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่เพื่อนนะคะ พี่น้อง นะ คุยกันตั้งนานความสัมพันธ์ได้แค่พี่น้องอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ค่ะ ขำๆนะหยอกๆจ้ะความรักความสัมพันธ์นะ ขออภัยค่ะ ความสัมพันธ์ความรักดีๆที่ทำให้คุณมีความสุขอยู่รอบตัวคุณนะคะใช้เวลาค่อยๆคิดแล้วก็เดินทางไปข้างหน้า ชีวิตคุณนะคะอยู่บนทางเลือกอยู่บนหนทางที่จะต้องเดินไม่ว่าจะในเรื่องของการงานเพื่อเติมเต็ม ในส่วนที่คุณจะต้องหันมาสนใจเพราะว่ามันคือการใช้ชีวิตถ้าเราไม่มีงานทำใช่ไหมคะชีวิตเราก็ไม่ได้มีความสุขเนาะมันก็ไม่มีเงินเนาะถูกไหมคะยิ่งถ้าชีวิตไม่มีความสุขความรักอะค่ะมันจะไปมีความสุขได้ยังไง คือทุกอย่างอะค่ะชีวิตเราต้องอยู่บนความ balance ไม่ว่าจะงานเงินครอบครัวหรือความรักนะคะความสบายใจประมาณนี้เนาะ แล้วทุกอย่างอะค่ะมันจะเป็นไปตามโชคชะตาของมันเลย เมื่อคุณ เดิน เดินทางด้วย แรงขับเคลื่อนของตัวเอง เติมเต็มพลังบวกให้ตัวเองนะคะ มีความสุขให้มาก ค้นพบสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะ ถ้าตัวเองเหงา ตัวเองเครียด ตัวเองยังมีเพื่อน มีครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือมีญาติพี่น้องเนาะ มีเพื่อน มีพี่มีน้องนะคะ ที่จะคอยเป็นกำลังใจให้ นั่นแหละค่ะ คือความรักที่ดีที่สุดเลย ที่อยู่รอบๆตัวคุณ เมื่อใดก็ตามอะค่ะ ที่คุณมีความสุขมากๆเนาะ ทีเนี้ยคุณก็ไม่ต้องขวนขวายอะไรมากละ พอคุณมีความสุขในตัวเองนะคะ มันก็จะส่งผ่านมาที่ 1 ใบหน้า รอยยิ้ม การพูด การกระทำ ทีเนี้ยมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆอะค่ะ มาหาตัวคุณเนาะ ยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่อะค่ะ มันยิ่งทบทวีคูณที่ทำให้แบบคนเห็นออร่า เห็นเสน่ห์ในตัวคุณ ตัวคุณมีเสน่ห์ในตัวคุณอยู่แล้วนะ ขอให้ความรักอะค่ะ ที่จะพบเจอในเร็วๆเนี้ย บนเส้นทางที่คุณกำลังคิดว่าคุณจะเลือกนะคะ ความรักดีๆอ่ะกำลังรอคุณอยู่ในหนทางข้างหน้า เพียงแต่ว่าอยากให้คุณให้ความสำคัญกับตัวเอง กับงาน กับสิ่งที่ทำนะคะ เพราะว่าคนคนนั้นน่ะอยู่ใกล้ๆตัวคุณนี่แหละ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่รู้ แล้วเขากำลังดูคุณอยู่ ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ว่าเขาเป็นใคร เพียงแต่ว่าเขาอะค่ะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยเนาะ แล้วค่อยๆสานสัมพันธ์ เติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยให้มันเป็นพรหมลิขิต บันดาลชักพา <laughs> ดลให้มาพบกันทันใดนะคะ แล้วคุณนะคะ พอเมื่อปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาพรหมลิขิตเนาะ มันก็จะเจอสิ่งดีๆ ปล่อยให้เราไม่ต้องกดดันทั้งตัวเองและตัวเขาอะนะคะ แล้วคุณก็จะพบสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นคนที่จะทำให้คุณฟื้น เกิดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะพบสิ่งดีๆนะ เป็นคนใกล้ตัวรอบๆตัวคุณนี่แหละ และด้วยเขาอิจฉาคนกองหนึ่งมากเลยนะ คุณมีความรักรอบตัวเยอะมากเลย มีความอบอุ่น ทั้งกำลังใจนะคะ เวลาที่คุณท้อคุณเหนื่อย คุณลองหาความอบอุ่นได้จากญาติพี่น้อง แต่เขามองว่าน่าจะมาจากพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆซะเยอะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ หนทางที่คุณเลือกเดินนะ จะช่วย ให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย ทั้งด้านความรักและการงานนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ อยู่ที่การกระทำและโชคชะตาจะนำมานะคะ ขอให้พบรักดีๆนะจ๊ะ ทีนี้ Oracle Card Oracle Card ของเรานะคะ To the world จะแนะนำอะไรดี ขอคำแนะนำหนึ่งใบจากตัวเอง Oracle Card นะคะใบนี้นะ Obstacle are detour in the right direction นะคะ ไม่ว่าอุปสรรค ในความรักที่กำลังเกิดขึ้นหรือที่คุณจบกันมาแล้วนะคะ มันไม่ใช่ทางเดียวหรือทางสุดท้ายที่คุณจะเลือก สิ่งที่คุณเจ็บ คุณร้องไห้ คุณร้องได้เต็มที่วันสองวันค่ะ ไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านมา ความรักมีอยู่รอบตัวค่ะ ทุกๆอย่าง มันจะมาในเวลาที่ถูกที่ควร แล้วคุณจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดี อุปสรรคที่ผ่านมาจะทำให้คุณเข้มแข็งและเดินทางไปข้างหน้า ได้เป็นอย่างดี และ คิดซะว่าสิ่งเก่าที่คุณ ประสบพบเจอมานะคะ คือการเรียนรู้ทำให้คุณเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าจะในเรื่องความรักการงาน นะคะ ทุกๆอย่างค่ะ จะช่วยสอนและทำให้คุณเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ทุกๆครั้งที่คุณประสบพบเจอปัญหา จะทำให้คุณพบเจอสิ่งใหม่และที่ดีกว่า พร้อมทั้งทำให้คุณปรับตัวและพัฒนาตัวขึ้น ให้เป็นคนที่ดีขึ้นใน กว่าเดิมในทุกๆครั้ง สำหรับคนกองที่1นะคะ ความรักดีๆมีมาแน่นอน ในเร็วๆนี้เต็มที่ไม่เกิน 1-3 เดือนนะคะ นับจากวันที่เปิดไพ่ แล้วจะ ค่อยๆเติบโตและเรียนรู้กันนะคะ กับรักครั้งใหม่ เป็นคนทางไกล อาจจะสื่อสารผ่านกันทางโลกออนไลน์ เป็นคนที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงด้วย เป็น ส่วนเรื่องของความรักที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยนะคะ ส่วนมากจะมาจากเพื่อนจากฝูง หรืออาจจะเป็นความรักที่เกิดจาก คนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปนานมากแล้ว ซึ่งไม่ใช่คนเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีการติดต่อกลับมา โดยที่แบบคุณไม่รู้เลยว่า เฮ้ย อยู่ๆหายไปแล้วทำไมถึงกลับมานะคะ และรักครั้งเนี้ย จะทำให้คุณ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้คุณกองที่1นะคะ อ่านไพ่งงบ้างเบลอบ้างนะคะ ขออภัยเป็นอย่างสูง ช่วยคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ เพราะยังอ่านไพ่ออราเคิลล้วนยังไม่เก่งยังไม่คล่อง จะพยายามตีความหมายออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาต่อกันกองที่2กับนกฮูกสีน้ำตาล กับหัวข้อรักเอยอยู่หนใด รักดีๆมีหรือไม่ นี่ เหมาะประเด็นนี้นะคะ เหมาะกับคนโสดนะ เล่น Pick a Deck Pick a Card ด้วยความสนุกสนานและเพลิดเพลินนะคะ คนที่มีความรักดีๆอยู่แล้วไม่ต้องหานะ <laughs> ไม่ต้องขวนขวายค่ะ ประคองรักที่ดีกันต่อไปนะจ๊ะ โอเค หยิน Serendipity Chaos and Conflict Why และหยาง ว้าว เมื่อสักครู่ขออภัยนะคะ พอดีต้นคลิปเขาลืมปิด พัดลมไอน้ำ เสียงมันเลยดังเข้ามาเป็นเสียงรบกวนนะคะ ขออภัยจริงๆ ขออภัยอย่างสูงค่ะ โอเคค่ะ ไพ่สำหรับคนกองที่2นะคะ เปิดได้หยิน Serendipity Chaos and Conflict Why และหยางปิดท้ายนะคะ ความรักดีๆกำลังจะมีมาเร็วๆนี้แน่นอนนะคะสำหรับคนโสด เพราะทุกอย่างอะค่ะ ในชีวิตคุณอะ คือ หยินและหยางเนาะคือการสร้างสมดุลนะคะในตัวเอง เมื่อคุณนะคะ นำพลังทั้งแบบขั้วบวกขั้วลบมารวมกันมาอยู่ด้วยกันนะคะ คือ คุณปรับตัวเองปรับสมดุลเนาะของตัวเองให้ตัวเองมีความสุขแล้วนะคะ คุณก็จะมีแต่ความ อุ่นใจ ความสบายใจของตัวเองเนาะตัวเองเนี่ยคือ พยายามที่จะแบบว่าหาหนทาง คุณเป็นคนที่มีความขวนขวายในตัวเองนะคะ เพื่อที่จะหาหนทางแล้วก็เสริมสร้างความสุขให้ตัวเองเนาะแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบแต่แบบ อยู่ในที่ที่แบบมีความสุข คือถ้าอยู่ตรงไหนแล้วคุณสบายใจคุณก็จะไปอยู่ตรงนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะ คือแบบว่าถ้าอะไรวุ่นวายวุ่นวายเรื่องเยอะๆ มีแต่คนแบบโมโหหัวร้อนคุยกันไม่ดีพูดกันไม่ดีคุณจะเริ่มถอยละ ไปอยู่หาความสงบสุขให้ตัวเองนะคะ โอกาสที่คุณจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะ ในเร็วๆนี้นะ ภายใน 1-3 เดือนนะคะ มันเป็น timeless เนาะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะได้พบรักจากสถานที่ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ การท่องเที่ยว การเดินทาง โดยเฉพาะ ทางธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น ไปป่าไปเขาไปดอย แบ็คแพ็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วตัวคุณเองอ่ะเป็นคนสายปลีกวิเวกเนาะ ชอบเที่ยว เที่ยวป่าเที่ยวเขาเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย ไปกางเต็นท์ตามแบบป่าตามเขาเนาะ แต่ช่วงนี้โควิดนะคะ โอกาสที่จะไปเที่ยวอย่างนั้นค่อนข้างลำบาก คุณชอบเที่ยวในทิศทางในทางที่เป็นธรรมชาติเพื่อหาความสงบสุขแล้วสงบสุขทางกายและใจคือเวลาไปคือพักร่างจริงๆอ่ะ คือถ้าอยากเที่ยวปุ๊บคุณไปเที่ยวดอยไปเที่ยวป่าไปเที่ยวเขาเดินขึ้นดอยนะคะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงออกแนวสายลุยๆอะค่ะไม่ คือใครจะรักฉันก็รักใครไม่รักก็ไม่เป็นไรฉันหารักตัวเอง คนกองนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างสตรองเข้มแข็ง แล้วก็ พัฒนาตัวเองในตลอดเวลาไม่ว่าจะในเรื่องของเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองนะคะด้วยการสร้างความสุขให้ตัวเองเหงาเหนื่อยเบื่อก็ไปอ่านหนังสือเสริมความรู้ให้ตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองตลอดเวลาเลย คือเป็นคนที่ค่อนข้างสตรองนะเศร้าก็เศร้าจริงๆเศร้าแล้วแบบดีฟลึกมาก ลึกจนสุดใจเลยร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย3วันตกอีกวัน2วัน3วันตกอีก วันที่4ปั๊บลุกขึ้นได้ยิ้มเฉิดฉายมีความสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนกองนี้เป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยนะตอนที่อกหักมาแล้วนะคะหรือจบความสัมพันธ์จากใครคนใดคนหนึ่งมาเนาะ นะคะเร็วๆนี้นะขอให้พบกับความรักที่ดีๆนะจ๊ะ เป็นคนที่แบบสตรองได้ด้วยตัวเองจริงๆใครไม่รักไม่เป็นไรฉันรักตัวเองนะคะเข้มแข็งมากเลย โอเค I honor how I want to feel ด้วยคุณกองที่2นะคะ พลังใจพลังกายคุณนะคะคุณสามารถปรับและสร้างสมดุลให้กับตัวเองได้ตลอดเวลาเศร้าโศกเสียใจก็แป๊บเดียวแล้วก็ลุกขึ้นมาเข้มแข็งได้นะคะเป็นคนที่มีกำลังใจดีเยี่ยมและสามารถสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณให้เกียรติกับความรู้สึกตัวเองนะคะให้ความรู้สึก คือ เขาจะอธิบายยังไงดีอะคุณให้เกียรติกับตัวเองนะคะคุณก็จะมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเองทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีคุณค่านะฉันนะ จะมาเสียใจกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้อ่ะนานๆอ่ะไม่ได้ฉันต้องสตรองฉันต้องเข้มแข็งฉันต้องดูแลตัวฉันเองได้ใครไม่รักฉันฉันรักตัวฉันเองอย่างนี้เลยคุณกองที่สองนี่เข้มแข็งสุดๆค่ะ ประมาณว่าหนังสือเล่มเก่าเหรอกลับมาหาฉันใช่ไหมคุณอยากกลับมาคืนดีกับฉันสมมุตินะคะอันนี้ไดอะล็อกนะ ถ้าอยากกลับมาหาฉันเหรอถ้าอยากมองฉันเหรออยากกลับมาคบฉันเหรอเสียดายฉันละสิไม่เป็นไรจ้ะหนังสือเล่มเก่าใช่ไหมโอเคคุยได้เป็นเพื่อนไงแต่ถ้ากลับมาเป็นแฟนหรือจะกลับมาคบกันเหมือนเดิมฉีกหนังสือทิ้งเลยไม่เอาเผาทิ้งได้ก็เผา จบกันได้ก็จบไปเลยไม่ต้องสนใจไม่มีความประนีประนอมใดๆทั้งสิ้นเป็นคนที่สตรองสุด จบคือตัดโฉะเลย ถ้าคุณให้โอกาสใครสักคนแล้วนะคะ แล้วเขาทำโอกาสนั้นน่ะ ผิดพลาดซ้ำๆในเรื่องเดิมๆทำให้คุณรู้สึกระแวงทำให้รู้สึกกังวลและทำให้รู้สึกว่าไม่มีความสุขคุณทิ้งแล้วคุณตัดโชะทันทีเลยตัดอะไรคะตัดความรู้สึกค่ะไม่ใช่ตัดอย่างอื่นนะโชะโชะเนี่ยไม่ใช่ ค่ะแต่ถ้าเมื่อหนังสือเล่มเก่าที่กลับมานะคะ ให้โอกาสหนึ่งครั้งถ้าจบได้สวย ก็คือคบกันยาวประมาณนี้เลยแต่ถ้าจบไม่สวยคุณเผาหนังสือทิ้งเลยค่ะเดินหาหนังสือเล่มใหม่ทันที สร้างความสุขด้วยตัวคุณเองเลยเหมือนคุณปล่อยให้แบบ เมื่อคุณให้เกียรติตัวคุณเองอะค่ะ คุณก็จะมีความสุขไงคุณก็จะมีความเข้มแข็งแล้วคุณก็สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้ด้วยตัวคุณเองเลยโอ้โหสตรองมากกองนี้นะคือถ้าอกหักนี่ก็คือแบบ เศร้าแป๊บเดียวเพื่อนไม่รู้อะร้องไห้ฟูมฟายแป๊บเดียวจบอีกวันหนึ่งออกมาหน้าตาปกติมากเยี่ยมอันนี้แบบสุดๆขอตบมือให้เลยค่ะตบมือ เยี่ยม นะคะเป็นกำลังใจให้คุณกองที่2พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็เติมเต็มในความรู้สึกของตัวเองเรื่อยๆแล้วก็ให้คุณค่าตัวเองไปเรื่อยๆนะจ๊ะ รักมากเลยค่ะ เราไปต่อกันกองที่3บ๊ายบาย โอเค เรามาต่อกันกับคนกองที่3น้องฮูสี เทา น่ารักมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ ชอบจังนกฮูก เขาจะเป็นผู้สงสารนะคะเหมาะกับช่องมาก เรามาต่อกันคนกองที่3กับหัวข้อรักเอยอยู่หนใดรักดีๆมีหรือไม่ จะบอกว่าเมื่อกี้เขาลืมบอกคนกองที่2ไหมรักดีไหม รักดีอยู่แล้วอะค่ะ โอเคเรามาต่อกันกองที่3นะบ่นค่ะคุยกับแม่ซื้อตอนนี้ก็เหมือนคุยกับแม่ซื้อเลยนะ ต่อค่ะ Serendipity Never Ending Story Time to go Come to the edge. และ Round and Round สำหรับคนกองที่3นะคะ มีเรื่องราวอะไรในใจหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะ แต่อยากให้คุณนะคะ เลิกทุกข์เลิกเศร้าได้แล้ว ชีวิตคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเศร้าให้คนอื่นนะคะ คุณควรจะหาความสุขให้ตัวเองได้แล้ว อะไรที่คิดว่ามันไม่ใช่คุณปล่อย แล้ว เรื่องอะไรที่ติดค้างในใจอะค่ะ ลองอโหสิกรรมให้เขาซะนะคะ ถ้าอโหสิกรรมได้ มันเป็นผลดีกับตัวคุณเอง ทำให้คุณสบายใจมากขึ้น ไม่ต้องเก็บเรื่องเก่าๆอะนะคะ มาคิดมาเครียดหรือมาซีเรียสนะ คือ หนทางของรักดีๆคุณอะ กำลังรอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าเลย เพียงแต่ตอนเนี้ยคุณยังรู้สึกวิตกกังวล คิดเครียดอยู่แต่ในเรื่องเดิมๆ อยากจะเดินต่อ อยากจะมีความสุข แต่ก็คิดมาก ยังเหมือนมีปมอยู่ในใจ แล้วเมื่อไหร่ความรักดีๆที่กำลังจะเข้ามาคะ คุณถึงจะเห็นเขา มันจะมองไม่เห็นเลยนะ ต่อให้มีความรักเข้ามาอีกหลายๆครั้งแล้วนะคะ หนทางความสงบสุขของตัวคุณเองอะค่ะ สามารถสร้างได้ตัวคุณเอง คนรอบตัว เพื่อนที่ดี มิตรภาพดีๆ คนที่บ้าน คุณพ่อ คุณแม่ หรือพี่น้อง อย่าเก็บความเครียดนี้ไว้เพียงคนเดียวค่ะ อย่างน้อยๆ ให้มีคนได้ระบาย ถ้า เครียด ทุกข์ เศร้า ติดปัญหาตรงไหน ไม่รู้จะไปคุยหรือไประบายที่ไหน มาคุยกับย่าได้นะ ย่ายินดีรับฟังถึงอาจจะ ไม่ได้ช่วยให้คำปรึกษาอะไรคุณมาก หรือรับฟังคุณได้ไม่มาก เพราะว่าปัญหาชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ปัญหาความรัก ปัญหาปมในใจของแต่ละคน สิ่งที่เจอมาทุกคนไม่เหมือนกันค่ะ มันอยู่ที่ห้วงเวลา ย่าอยากให้คุณผ่านมันไปให้ได้ ผ่านไปเพื่อพบสิ่งที่ดีกว่าหนทางข้างหน้าค่ะที่คุณต้องก้าวเดินไปอ่ะคุณอยากมีความสุขแต่คุณก็เก็บวนเวียนไปคิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆอะค่ะความสุขในความรักที่มันเดินเข้ามาแล้วอะ คุณก็จะมองมันไม่เห็นเลยเพราะอะไรรู้ป่ะคะเพราะมัวแต่วนคิดกับเรื่องคนเก่าคนเดิมความรักความผิดหวังความเสียใจเก่าๆแล้วเมื่อไหร่คุณจะพบกับความสุขล่ะคะ ความสุขจริงๆอ่ะมันมีนะถ้าคุณเข้มแข็งแล้วคุณมองข้ามผ่านมันไป จริงๆนะ รักดีๆอ่ะมีมาแน่นอนแล้วมีมาบ่อยแล้วด้วยแต่คุณเหมือนยังเก็บยังกักความรู้สึกที่แบบ แย่ๆไว้กับตัวเองอะค่ะ ชีวิตครั้งเก่าไม่ดีเลยฉันแม่งไม่ดีเลยว่ะ เจอแต่กับอะไรก็ไม่รู้อ่ะเจอแต่กับคนไม่ดีคนมาหลอกลวงกันล่อนปิ้นป้อนเดี๋ยวคนใหม่ก็มา มันก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้ต่างถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีปมในใจอะค่ะคุณเข้าใจไหมคะเขาเรียกว่า กฎแห่งแรงดึงดูดยิ่งคุณคิดลบเท่าไหร่คนลบๆก็จะเข้ามาหาคุณนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณมองอะไรที่เป็นทัศนคติที่บวกเฮ้ย อย่างน้อยคนนี้เขาก็มีข้อดีนะลองคบลองพัฒนาความสัมพันธ์ไปสิ เผื่อมันจะดีลองค่อยๆปรับค่อยๆคุยค่อยๆจูนอ่ะคุณไม่ชอบข้อนี้ใช่ไหมคุณก็ลองคุยกับเขาว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบนะเวลาคุณออกไปบ้านสมมตินะคะเวลาคุณออกจากบ้านไปไหนคุณเงียบคุณหายไปคุณไม่บอกฉันเป็นห่วงคุณคุยกับฉันคุณบอกฉันได้ไหมเฮ้ยคุณไปตรงนี้นะไปตรงนี้นะคือไม่ต้องรายงานถี่ยิบยิกยิกยิกอะค่ะไม่ต้องแต่ขอให้บอกเราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอย่างนี้คุณทำได้เปล่าอ๋อทำไม่ได้ถ้าทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะแล้วว่าเราคงเดินหน้าต่อไปคบกันไม่ได้เหมือนกับแบบว่าคุยเคลียร์ปัญหาและทะเลาะกันก่อนนะคะก่อนที่จะเริ่มตัดสินใจคบกันอะคือเรียนรู้ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเฮ้ยเป็นแฟน คุณเข้าใจความหมายย่าเนาะไพ่อะ บอกมาว่าพลังบวกรอบตัวคุณก็มีนะแต่คุณเลือกที่จะไม่มองอะ คุณมองแต่อะไรก็ไม่รู้อะ ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ค่ะรู้สึกไม่ดีอะ คือทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณเองหมดเลยนะ คุณต้องหันมามองเติมทัศนคติที่บวกแล้วก็เพิ่มพลังบวกให้ตัวเองนะคะความรักดีๆมีมาแน่นอนมีและเคยมีมาแล้วด้วยแต่คุณกลับไม่เลือกเขาอะค่ะไม่เลือกที่จะดูเขาอะคือไม่เอาอะฉันไม่พร้อมฉันยังไม่มีฉันยังไม่พร้อมฉันยังไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งคิดนั่งเครียดคนเดียววนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่น่ารักเลยอ่ะ เขาดีดจมูกได้ไหม คนกองนี้ต้องเข้มแข็งนะคะ เขาเป็นกำลังใจให้นะจริงๆ ถ้ามีเรื่องคิดเรื่องเครียดเราไม่รู้แบบ จะคุยกับใครอยู่กับคนไหนคุยกับใครระบายกับใครอะ add ไลน์ย่ามาได้เลยนะ add ไลน์ add เพจก็ได้ค่ะ เหงาเศร้าสร้อยไม่รู้จะคุยกับใคร คุยกับย่าได้ย่ายินดีค่ะ ตอบช้าบ้างอ่านช้าบ้างนะคะย่าติดงานประจำย่าก็ยินดีที่จะอ่านนะยินดีที่จะรับฟังนะคะ รักลูกดวงรักเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กด subscribe เขาด้วย ทั้งพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆที่ให้คำแนะนำทุกคนเลยนะคะอ้าว Oracle Card จะแนะนำอะไรกับคนกองที่ 3ค่ะ พลังงานเขาเครียดเลยอะ When I lean toward love I am lead เขาออกเสียงถูกไหมเนี่ย 1 2 3 4 When I lean toward love I am led ออกเสียงถูกไหมคะ น่าจะออกเสียงถูกนะ ออกเสียงผิดสอนเขาด้วยนะ เขาไม่เก่งภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาไทยเขาก็แย่มาก <laughs> ไพ่ Oracle ค่ะอยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณกองที่3ไพ่อยากบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเปิด ตัวเอง เมื่อเปิดใจ สร้างความสุขให้ตัวเอง เสริมพลังบวกให้ตัวเอง เมื่อนั้นความรักดีๆก็จะถูก นำพาเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้คุณกองที่3มากๆเลย เมื่อใดก็ตามที่คุณหันกลับมารักตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง เติมพลังบวกให้กับตัวเองและทัศนคติที่ดีนะคะ ออร่าแห่งความสุขในตัวคุณเองก็จะ เปิดขึ้นมานะคะ ให้คนอื่นได้เห็นออร่าแห่งความสดใสในตัวคุณก็จะออกมานะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ รักคุณกองที่3จริงๆนะ วันนี้จบแล้วค่ะสำหรับ หัวข้อที่ 15 รักเอยอยู่หนใดรักดีๆมีหรือไม่นะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้เขาด้วย คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะคะ บ้านฮูการเดียนทารัตรักทุกคนเลย บ๊ายบาย